ชกคนนี้ฉายาว่าไวท์ไลออนสิงโตขาว อายุ 27 ปีครับเกิดที่เมืองเยฟโปเตเรีย รัสเซียครับ เจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตร น้ำหนัก 80 กิโลกรัมชกมาทั้งหมด 32 ครั้งชนะ 26 แพ้ 6 ครั้งครับ
อายุไล่เลี่ยกับเต็งหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
นักชกจากรัสเซียไม้นี่ 27 ปีครับเต็งหนึ่ง 26 ปีครับ เต็งหนึ่งนี่เป็นลูกหลานจากเมืองปากน้ำโพนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ สูง 180 เซนติเมตรน้ำหนัก 80 กิโลกรัมนะครับ นี่เป็นแชมป์มวยรอบมาจากอ้อมน้อยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์อีซูซุครับซุปเปอร์
คนเนี่ยติดตาม Thai Fight มาตลอดนะฮะโดยเฉพาะ มีท่านหนึ่งที่ผมอยากจะเอ่ยชื่อท่านเหลือเกิน
ใครครับ
พระมหาสมปองครับ
โอ้
และที่สำคัญเชียร์ลิเวอร์พูลด้วย
โห
ผมไม่อยากให้ท่านเชียร์ลิเวอร์พูลครับวันนี้แมนยูต้องชนะครับ24นี้
คือแมนยูชนะวันนี้ลิเวอร์พูลชนะพรุ่งนี้แล้วกัน
โอ้โห
ท่านพระมหาสมปองผมเคารพรักท่านมากนะครับ
ครับ
ไปเจอกันนี่เซลฟี่กับผมเรียบร้อยแล้ว
ทีมไส้เดือนทมิฬของเขาจะครบรอบ2
นะครับ
ปีแล้วมราชพฤกษ์นนทบุรี ไส้เดือนทมิฬหรือไส้เดือนดงกีเท่า
<laughs> โดนขี้เท่าหรือเปล่า
โอ้นะ
<laughs>
มาดูคู่นี้
นมัสการนะครับนมัสการท่านพระมหาสมปองโดนบนที2 กำปั้น3กำปั้น4กำปั้น
โอ้ยโอ้ย เอา
คอตกเลยนะครับแล้วก็หลุดออกนอกเชือก
โอ้ยกรรมการโดนด้วยโอ้ยกรรมการโดนหมัดด้วยตรงนี้กรรมการก็เมานักมวยก็เมาเห็นครับอัปคัดของอุ้ยกรรมการเมาปากแตกครับกรรมการเมาครับกรรมการปากแตกด้วย
โดนใครต่อยครับ
โดนเต็งหนึ่ง
โดนเต็งหนึ่งต่อยครับ
ปากแตก
ปาก
โอ้โห
กรรมการแตกครับ
ดูฮะ เมาด้วยยกแรก ต่อยน็อก2 คน
<laughs> โอ้โห
อะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้นี่แม่นานๆมันขึ้นเวทีทีนี่มันต่อยน็อก2คนเลยเหรอครับ
โอ้โหฮะฟันฮะฟันเฉาะที่ปากล่างเลือดไหลครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
กล้องซูมมาที่ปากกรรมการหน่อยฮะ
ไม่ได้ตั้งใจ
มันจังหวะมัน จังหวะ1-2เอามาคัดกรรมการเข้าไปห้ามพอดี
โอ้โห
เรียบร้อย
กรรม
หมอฮะรีบดูกรรมการด้วยครับหมอนักมวยไม่เป็นไรครับดูกรรมการ นักมวยหายแล้วดูกรรมการ
ดูปากกรรมการหน่อยครับหมอครับคุณหมอจิรศักดิ์ดูปากกรรมการหน่อยครับ
อะไรครับอะไรมันเกิดขึ้นในวันนี้ครับ
เอาเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
ดู
ดูว่ากรรมการโดนลูกไหนเอาหมัดซ้ายนะครับ
ซ้าย 1
ดูนักมวยโดนก่อนครับเนี่ยครับ
2กรรมการ3 กรรมการห้าม
3ครับ 4ครับ
เอาแล้วครับหัวเข้ามาเอามาคัดขวาปั๊บนี่แหละฮะ
4 หมัด 5 หมัด
เมา ล้มเมาหัวขาเป๋ ขาเป๋ดูไปดูอีกทีเอาปั๊บนี่เอามาคัดขวาดูอีกที ดูอีกทีเข้ามากรรมการเข้ามาเข้าปั้งเข้าไว้ นับกรรมการด้วย โอ้ยจะบ้าตาย แม่เจ้าอะไรเกิดขึ้นอะไรมันเกิดขึ้นเข้ามาเอามาคัดปั้งเข้าไว้โอ้ยน้ำมันน้ำลายไหลเลือดแตก เมาทั้งคู่ดูอีกที
พอ ท้องแข็งครับท้องแข็ง
ดูที
โอ้
ซ้ายหนึ่ง
ไอ้ ต่อยซ้ายมาตั้งหลายหมัดไม่เคยมาคัดขวา
ซ้ายสาม
ทำไมมันต้องเอามาคัดขวาตอนนี้
ซ้ายสี่เอามาคัดขวา
เอามาคัดขวามา
ปัง นี่ครับพี่น้อง
หลับสองครับ
ดูพี่นพรวาทินเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย
กรรมการโดนนับครับ โอ้โห
โอ้โห
นี่แกห่วงนักมวยหรือห่วงกรรมการครับ
ผมต้องขอไปท่านผู้ชมครับเลือดครับ
โอ้ดีครับ
เลือดกบปาก
ปากแตก
แกไปกินตกเล็กมาหรือเปล่า กินตกเล็กมาหรือเปล่า
เอาคุณแดนนี่กับคุณเป๊กก่อนครับจะบ้าตาย เต็งหนึ่ง from Thailand
ตอนแรกยังดูทรงอยู่นะฮะดูแรกๆไม่คิดว่าจะปล่อยของออกมาหนักหน่วงเหมือนเดิมจริงๆนะครับ
ต้องขอไปท่านผู้ชมด้วยครับเมื่อกี้ผมอินเกินไปครับ
เต็งหนึ่งไม่ทำให้เราผิดหวัง
ผมอาจจะแหกปากออกมาแต่อินจริงๆครับ
ขออภัยท่านผู้ชมด้วยขออภัย
มันอยู่ มันจริงๆฮะอยู่ในเวทีมันรู้เลยว่าความรู้สึกเป็นยังไง
คือมันอินมากอะโอ้ inner มาเต็มครับน้ำตาไหลเลยครับ
แอนเตอร์ซินแจกกรรมการด้วยนะฮะ
สงสารกรรมการครับ
ครับ
โอ้
ตอนนี้นักมวยไม่เป็นไรฮะกรรมการไปโรงพยาบาลแล้ว
เจ๊สายรุ้งดีใจหรือเสียใจครับไปต่อยกรรมการด้วยนี่ครับ
ยิ้มแย่ๆ
โอ้โหไม่รู้คืออัดอั้นมากนะฮะพักดีกว่านะครับแฟนมวยครับเดี๋ยวมาดูแสนชัยครับ
พักดีกว่า ครับ พักให้กรรมการเย็บก่อน
กรรมการยังไม่เว้น